กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ค่ะ เรามาเริ่มรายการดีๆ รายการเลิศๆกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชะมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เช่นเคยค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ กรีดไพ่นะคะ และเดี๋ยวเลือกไพ่ออกมาเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 12 ใบค่ะ ท่านผู้ชมแทนตัวชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศนะคะ มีความสุขุมพิรภาพค่ะ เป็นผู้ที่มีความอดทน เป็นผู้ที่เก่ง ในด้านของการบริหารการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะ เขาเรียกว่ารวยตั้งแต่เกิดเลยนะคะท่านผู้ชมนะ รวยตั้งแต่เกิดเลย แล้วพอท่านเกิดมาแล้วมาอยู่ในภพปัจจุบันเนี่ยยิ่งคอยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลนะคะ บุญบารมีก็ยิ่งผลักดันส่งเสริมสนับสนุนตัวท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม ทั้งบุญเก่าบุญใหม่ทำไมมาผสมผสานกันนะคะ นะโอ้โหไพ่ใบแรกสวยงามมากค่ะ เป็นไพ่นะคะ พระรามแผลงสอนนะ ไพ่ใบแรกเนี่ยปิดท้ายด้วยไพ่องค์เทพพระพุทธนะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรชาวธาตุดิน นะ ดวงดีมากๆ วันนี้เนี่ยไพ่สวยนะคะ เกือบทุกใบนะคะไพ่สวยเกือบทุกใบ นะอ่ะมาเราเริ่มกันเลยดีกว่า พระรามแผลงสอนนะคะ พระองค์กำลังมาสื่อสารว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกร ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ท่านหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ เห็นไหมคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเลยดังนั้นชาวราศีมังกรต้องคอยนะคะนำแรงกระตุ้นนำเป้าหมายที่คุณมีเนี่ยมาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนตัวของท่านผู้ชมค่ะให้สิ่งต่างๆที่ท่านผู้ชมกำลังหยิบกำลังจับอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร หรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะ สิ่งใดก็ตามที่ท่านผู้ชมเนี่ยกำลังหยิบกำลังจับอยู่นะคะนำเป้าหมายที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีมาคอยขับเคลื่อนมาคอยผลักดันตัวของท่านผู้ชมนะคะให้ดำเนินการดำเนินสรรสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะ ท่านผู้ชมนะโอ้โหท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ และสิ่งต่างๆที่ท่านเนี่ยกำลังหยิบกำลังจับอยู่ มี เกณฑ์การที่ขยับขยายมีโอกาสที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่อย่างตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะชาวราศีมังกร ชาวธาตุดินนะคะแหมเป็นข่าวดีสำหรับไพ่ใบแรกเลยนะคะ ลำดับต่อมานะคะโอ้ไพ่ใบนี้สวยนะคะ ความไม่เที่ยงค่ะ นะ ความไม่เที่ยงเนี่ยมากระซิบเลยนะคะ ส่งสารมาเลยนะ จากไพ่พรหมยานอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาสื่อสารส่งเสียงเข้ามาในกระโหลกของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลยนะคะ ให้มา สื่อสารกับท่านผู้ชมว่า ให้ท่านผู้ชมเนี่ย คอย รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอ ท่านอาจนำตัวเองไปอยู่ในห้องพระนะคะ ฝึกนั่งสมาธิ นะ ฝึกการเจริญสติ ทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ คอยมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอ พอท่านเนี่ยมีอารมณ์ที่เบิกบานใจมีใจที่เบาสบาย มีจิตใจที่สงบสุข ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ย เขาสามารถถาโถมใส่ตัวท่านผู้ชมได้นะคะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาชอบ บุคคลที่มีความสบายใจอ่ะบุคคลที่เขามีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ นะ และท่านเนี่ยได้ไพ่ใบนี้พอดีเลยท่านก็อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะคุณสมบัติครบดังนั้นโอกาสที่ท่านจะได้เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยโอกาสที่ท่านจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีก็มีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวนะคะ การที่ท่านเนี่ยนำตัวเองไปนั่งฝึกการเจริญสตินั่งสมาธินะคะอยู่ในห้องพระ นะ แล้วสวดพระคาถาเงินล้านควบคู่ไปด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งผลักดันส่งเสริมสนับสนุนนะคะเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินให้ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาถาโถมใส่ตัวท่านผู้ชมนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆชาวราศีมังกรชาวธาตุดินค่ะ ลำดับต่อมานะคะไกรทองปราบชาละวันค่ะไกรทองปราบชาละวันเนี่ย นะส่งสารมาแล้วแม่หมอได้ยินนะแม่หมอได้ยินว่า เขาให้มาสื่อสารกับชาวราศีมังกรว่าให้ชาวราศีมังกรนะคะ มั่นจิตมั่นใจ ในความรู้ในความสามารถของตัวคุณ นำตัวคุณเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้มีความรอบรู้ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องราวต่างๆในสิ่งต่างๆที่ชาวราศีมังกรเนี่ยมีความปรารถนาในการสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งนั้นนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับ ครูบาอาจารย์นะคะเก็บเกี่ยวความรู้ความสามารถ แล้วมาสรรสร้างสิ่งต่างๆที่ชาวราศีมังกรชาวธาตุดินมีความปรารถนาอันแรงกล้าเป็นสิ่งที่ตัวท่านเองรักเป็นสิ่งที่ท่านเองชอบนะคะและมั่นจิตมั่นใจนะในองค์ความรู้ในความสามารถของตัวท่านผู้ชมค่ะเกณฑ์การที่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยหยิบจับสิ่งนั้นนะคะมีโอกาส ขยับขยายมีโอกาส ขับเคลื่อนไปข้างหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะดังนั้นชาวราศีมังกรชาวธาตุดินมั่นจิตมั่นใจพึงพอใจในสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง เป็นที่ดงที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นความรู้นะคะ รวมทั้งความรักที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยได้รับจากครอบครัวได้รับจากคุณพ่อได้รับจากคุณแม่ได้รับจากเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะกัลยาณมิตรค่ะท่านผู้ชมเนี่ยไพ่สวยงามมากๆนะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ ลำดับต่อมาค่ะไหนดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกจะบอกอะไรให้กับชาวราศีมังกรชาวธาตุดินอีกนะคะไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามมามากกว่า 20 ปีนะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกอาจารย์ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมนะพระโคนนทิค่ะโอ้โหเป็นความโชคดีของท่านผู้ชมท่านผู้ชมมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนได้รับการดูแลเอาอกเอาใจใส่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จาก โค้ชครูบาอาจารย์ จากคุณพ่อคุณแม่ บุคคลต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณ นะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆเลย ท่านไม่มีศัตรูนะคะ นะเกณฑ์การเดินทางเนี่ยไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีแถมซ้ำนะคะท่านผู้ชมยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ตัวคุณเองเนี่ย ได้มี connection เอาไว้มีการติดต่อเจรจาเอาไว้ ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้ซึ่งอยู่ปลายทางค่ะท่านผู้ชมนะการเดินทางไปเหนือล่องใต้ไปต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะไพ่สวยงามมากย้อนกลับมาที่พระนางเบญจกัลยาณีอีกครั้งหนึ่ง นะ โครงการใหม่เรื่องราวใหม่สิ่งใหม่ๆหรือสิ่งใดก็ตามที่ชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยกำลังหยิบกำลังจับอยู่และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีความรัก มีความถนัด นะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเร่งรีบลงมือทำในสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นะโดยใส่ความรัก ใส่ความเข้าใจ ลงไปในสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยกำลังหยิบกำลังจับอยู่ใส่การเอาอกเอาใจใส่ใส่ความรักใส่ความทุ่มเท ลงไปในสิ่งนั้นนะคะลงมือทำในทันทีนะท่านผู้ชมนะและให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความอดทนคอยโฟกัสในสิ่งนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะดำเนินการเลยค่ะตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z ในขณะเดียวกันให้ท่านผู้ชมนะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะเพื่อไปเก็บเกี่ยวค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะและพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะท่านผู้ชมเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้ท่านผู้ชมนะคะทดสอบทดลองใช้ค่ะ ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงไหม หากใช้งานได้ดีใช้งานได้จริง แบ่งปันค่ะเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินโอกาสเป็นของท่านแล้วนะคะจังหวะนี้นะคะอยู่ที่ท่านเนี่ย เร่งลงมือทำในทันทีในพระหัตถ์ของพระนางเบญจกัลยาณีเนี่ยสังเกตดูนะคะในพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ย ทรงถือดอกบัวอยู่นะคะดอกบัวก็คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนั่นเองท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ชาวราศี มังกรชาวธาตุดินมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมาก นะลำดับต่อมานะคะโอ้โหพระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะเป็นความโชคดีนะของชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนื่องจากท่านเนี่ยอยู่จุดไหนมุมไหนก็ตามบนโลกใบนี้มักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูครูบาอาจารย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายคุณพ่อคุณแม่นี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะท่านเนี่ยสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยทำให้ ในความท้าทายในชีวิตของคุณเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะคะนะท่านมักจะได้รับคนที่มาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนมาคอย support ตัวคุณนะคะตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะนะทำให้ส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะไพ่สวยงามมากๆนะพระนารายณ์ทรงสุบรรณโอ้โหดีเลิศมาก ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ หนุมานค่ะไพ่หนุมานเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยความรักของท่านดีค่ะ คู่ครองหากท่านแต่งงานแล้วนะคะสามีภรรยาคนพิเศษเนี่ยต่างให้การผลักดันให้การสนับสนุนชีวิตคู่ให้ชีวิตคู่มี จังหวะชีวิตที่อยู่ในช่วงขาขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตคู่ของคุณนะคะมาเป็นคู่ที่คอยผลักดันสนับสนุนส่งเสริม ดีกันมากนะคะเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วรวยอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่สร้างคู่สมกันดีเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะนะสำหรับคู่ท่านใดนะคะที่ เป็นแฟนกันมานานแล้วนะคะและยังไม่ได้แต่งงานกันนะ มีโอกาสมากเลยที่จะ ได้ยินเสียงระฆังนะได้ยินเสียงระฆังนะในวันวิวาห์โอกาสที่จะแต่งงานกันเป็นครอบครัวกันจริงๆจังๆเนี่ยก็มีโอกาสสูง สำหรับท่านใดเป็นแฟนกันนะคะ ไพ่ก็บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีพอดีเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ2569เป็นช่วง เทศกาลวันวาเลนไทน์เป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักนะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีมังกร ถ่ายทอดความรักความรู้สึก กับคนรักคนพิเศษของคุณด้วยความจริงใจมีความปรองดองมีความ เป็นกัลยาณมิตรนะคะส่งถ่ายทอดความรักถ่ายทอดความรู้สึกดีๆให้กันนะคะท่านผู้ชม ดีเยอะมากๆเลยรวมทั้งความรัก ระหว่างคุณกับบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมนะเป็นจังหวะดีจังหวะเลิศของชาวราศีมังกรชาวธาตุดินค่ะนะ ลำดับต่อมาพูดถึงเรื่องสุขภาพพลานามัยนะคะสุขภาพพลานามัยของชาวราศีมังกรแข็งแรงไม่ค่อยได้เจ็บป่วยใดๆกับใครเขาค่ะเป็นผู้ที่ มีสุขภาพพลานามัยที่ดีมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของตัวท่านผู้ชมที่ดีนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสุขภาพพลานามัยที่แย่นะฮะมาจากความวิตกกังวลใจมาจากความเครียดเป็นตัวสาเหตุหลัก นะแต่วันนี้เนี่ยไพ่พระพรหมฤาษีเนี่ยมาบอกชัดเจนเลยนะว่าชาวราศีมังกรชาวธาตุดินปราศจากความเครียดค่ะนะส่งผลให้ตัวคุณเองมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะ และมักได้รับ การผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางนะคะท่านผู้ชมแม่ดีเยอะมากๆเลยชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะจ๊ะ ลำดับต่อมาค่ะโอ้โห ที่อยู่อาศัยดีมากอะดูสินะใบนี้คือพระนารายณ์บรรทมสินนะคะ ที่บ้านของคุณเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดามีความศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นชาวราศีมังกรชาวธาตุดินดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีค่ะคอยนำฝุ่นออกค่ะอย่าไปรอจนช่วงถึงเทศกาลสงกรานต์นะคุณสามารถดูแลบ้านช่องห้องหอของคุณให้มีความสะอาดสะอ้านจัดบ้านให้สวยงามเหมือนกับโรงแรม5ดาวโรงแรม6ดาวได้เลย นะคะขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบ้านท่านใดมีขยะเยอะขยะแยะเนี่ยมันเป็นตัวปิดกั้นประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะเคลียร์เลยนะคะสิ่งใดไม่ได้ใช้แล้วรีบจำหน่ายใจแจกไปเสียทันทีนะคะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยดูแลให้ดีคอยนำฝุ่นออก ดอกไม้เนี่ยต้องเปลี่ยนนะคะขึ้นบูชา3วันพอ พวงมาลัยก็เช่นกัน นะคะพอพ้นวันพระไปหรือเป็นช่วงกำหนดของคุณเองนะคะก็ขึ้นดอกไม้สดใหม่พวงมาลัยใหม่นะคะปกติก็จะขึ้นแค่3วันพอนะท่านผู้ชมเอาไว้นานน้ำก็เน่านะพวงมาลัยดอกไม้ก็แห้ง อาจารย์บีฟซีคลายใจเนี่ยเคยมีประสบการณ์นะคะไปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับลูกค้านะคะแถวย่านสุทธิสารค่ะโอ้โหวันนั้นไปนะท่านผู้ชม พวงมาลัยเนี่ยเป็นกระสอบเลยเขาไม่ทิ้งอะพวงมาลัยที่บูชาแล้วอะเขาไม่กล้าทิ้งเขากลัวบาปเขาไม่กล้าทิ้งกระสอบใหญ่มากนะคะอาจารย์บอกทิ้งไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเราบูชาเสร็จแล้วเราลาแล้วสามารถทิ้งได้เลยนะและที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ทำร้ายมนุษย์นะคะมีแต่มนุษย์นี่แหละค่ะ <laughs> ตัวดีนะคะท่านผู้ชม นะโอ้โหบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะดังนั้นท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมนะ จัดบ้านให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวโรงแรม6ดาวเลยนะคะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์นะคะแห่งจักรวาลค่ะท่านผู้ชมนะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะองค์เทพทักษะเนี่ยเป็นไพ่ร้ายนะคะดังนั้นเนี่ยไพ่ก็มาเตือนว่าชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยช่วงนี้ หยิบจับธุรกิจใดๆก็ตามนะคะต้องมีเรื่องของเอกสารเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องให้ท่านผู้ชมระมัดระวังเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะตรวจสอบเอกสารให้ดีตรวจสอบความถูกต้องให้ดีตรวจสอบรายละเอียดต่างๆในเรื่องระบบ การบริหารจัดการของตัวคุณเองเนี่ยให้ดีด้วยตัวคุณเองนะท่านผู้ชมไพ่ทักษะมาเตือนแล้วนะคะ ลำดับต่อมานะคะองค์พระศิวะค่ะชาวราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งมีสติตื่นรู้ยิ่งใจมีความเบิกบานใจยิ่งจิตใจเนี่ยมีความนิ่งมีความเบาสบายใจมากเท่าไหร่ท่านยิ่งมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยมีโอกาสถูกหวยรวยโป มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ นะไพ่ใบนี้สำหรับท่านใดที่กำลังเดินทางนะคะไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโชคลาภของท่านเนี่ยอยู่ทางนั้นนะคะ นะโอ้โหดีเลิศมาก ชาวราศีมังกรชาวธาตุดินรู้สึกโชคลาภของท่านเนี่ยจะอยู่ทางทิศ เหนือนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ อยู่ทางทิศเหนือนะ ใช่อยู่ทางทิศเหนือนะคะ โชคลาภของคุณอยู่ทางทิศเหนือนะคะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะแล้วหากคุณมีความปรารถนาในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาเสริมนะคะในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะคะไพ่ก็แนะนำให้ไปวัดแขกกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศกราบนมัสการองค์พ่อศิวะ หรือและค่ะและบูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ นะโชคลาภของท่านอยู่ตรงนั้นนะคะท่านเป็นผู้ที่มีโชคลาภมีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะและเราก็มาถึงไพ่ใบที่12แล้วองค์เทพพระพุทธ เขาบอกว่าการที่ชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยนะคะเมื่อมีจิตใจที่เบิกบานใจมีจิตใจที่อิ่มเอมใจและมีสติสัมปชัญญะมีสมาธิ คำพูดก็ที่เปล่งวาจาออกมาก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าคำพูดที่เป็นวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ พูดแล้วรวยพูดแล้วสำเร็จพูดแล้วมั่งคั่ง ดีเยี่ยมมากๆชาวราศีมังกรชาวธาตุดินวันนี้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเนี่ยดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรชาวธาตุดินจบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ ศรีจันทร์ Lip Matte Liquid